รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าอบรมหลักสูตรช่างผู้ควบคุมเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี ระดับหนึ่งอบรมฟรี สามสิบ ชั่วโมง
คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทรธัญบุรีเปิดรับสมัครผู้สนใจเข้าศึกษาอบรมหลักสูตรช่างผู้ควบคุมเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี ระดับหนึ่งภายใต้โครงการพัฒนาเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City โดยวิทยากรผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญส่งจงกลนีการอบรมมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้รับการฝึกอบรมได้มีความรู้ทักษะตลอดจนมีทัศนคติที่ดีต่อการซ่อมบำรุงเครื่องจักร ซี เอ็น ซี มาใช้ในการทำงานให้สอดคล้องกับการพัฒนาอุตสาหกรรมของประเทศโดยสามารถอธิบายหลักการทำงานของเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี วิธีการประกอบติดตั้งและวิธีการปรับตั้งชิ้นส่วนเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี ได้บำรุงรักษาเชิงป้องกันเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี ได้ประกอบและปรับตั้งชิ้นส่วนเครื่องจักรกล ซี เอ็น ซี ได้วิเคราะห์แก้ไขปัญหาของการประกอบปรับตั้งชิ้นส่วนเครื่องจักร ซี เอ็น ซี ได้คุณสมบัติผู้สมัครต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์มีประสบการณ์การทำงานหรือประกอบอาชีพในสาขาที่เกี่ยวข้องมีสุขภาพที่ดีไม่เป็นอุปสรรคต่อการฝึกและสามารถเข้ารับการฝึกได้ตลอดหลักสูตรอบรมฟรีตลอดหลักสูตร สามสิบ ชั่วโมงจำกัดจำนวน ยี่สิบ คนเท่านั้นเปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มฝึกอบรมระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลองหก จังหวัดปทุมธานี สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง หก สาม หก เก้า เก้า ศูนย์ ดาริสาตระกุลเงกทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรี รายงานค่ะ